เราไม่เดินตัดซ้ายตัดขวานะครับ ยายที่จะอุ้มไม่ไหวหนักนะฮะหนักนะครับจากที่จะ
เอาเลย ไหนนะอ่ะทุกคนทำตามยกมือ I love you I love you แบบนี้อ่าสูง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 อ่า I love you นี่คือเครื่องหมายแห่งความรัก I love you สู้ไม่สู้ เอ่อยกสามนิ้วนะจ๊ะแบบนี้ ถ้ายกสองนิ้วจะเป็นคาราบาว อ่า I love you หนึ่งสองสาม แล้วหันไป ยื่นมือเนี่ยให้กับเพื่อนข้างๆอ่า ให้กำลังใจกันให้กำลังใจคนข้างๆเรานะโอ้โห คราวนี้เราอีกเราอีกเรามีเล่นอีกอ่ะทุกคนทำมือแบบนี้ทำมือแบบนี้ แล้วโค้งไปเป็นหัวใจหัวใจ อ่าหัวใจโอ้โหสวยมากสวยสวยขอเก็บไว้เลยอ่าเห็นไหมกำลังใจของเรานะครับยอดเยี่ยมไปเลยยอดเยี่ยมไปเลย กำลังใจมาเต็มๆแบบนี้ เราต้องทำให้เขาเห็นว่าเรามีกำลังใจถึงจะน้ำท่วมถึงจะมีปัญหาอุปสรรคหนี้สินถ้าเรามีกำลังใจ
ค่ะ
จอก
พื้นที่ของหนองจอกนะคะ ก็ตรงนี้ก็จะมี สี่ร้อยห้าสิบ ไร่นะคะ ก็จะท่วมหมดเลย ประชากรก็จะ หนึ่งร้อยหกสิบห้า มี สี่สิบห้า ครัวเรือนค่ะ รอบนี้เป็นรอบที่สามที่ท่วมค่ะ ค่ะ รอบสามเลยค่ะ
รอบสามแล้ว
น้ำก็จะถึงประมาณนี้ค่ะ
เป็นทะเลแล้ว
ทั้งหมดสี่สิบห้าครัวเรือน
ห้าครัวเรือนค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
หนึ่งร้อยหกสิบห้า คน
ค่ะ
หนึ่งร้อยหกสิบห้าท่านหนึ่งร้อยหกสิบห้าคน
อ่ะ ร้อยสิบห้าคน
ค่ะ
โอเคสี่สิบห้าครัวเรือน
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวขอถามนิดนึงเดี๋ยวเดี๋ยวขอถามนิดนึงพอดีจะทำอะไรเนี่ยเอ่อตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราเอาของที่ไปแล้วเราเข้าไปที่บ้านหรือว่าเข้าไป
ถึงบ้านนะกำนันเนาะ ไปแจกที่บ้านเลย ครับแจกแจกที่บ้านเลยครับ
ตรงนี้พอตรงนี้พอ
อำเภอปักธงชัยฮะตำบลตูมฮะ
อยู่ได้ค่ะ
พออยู่ได้แล้ว
ค่ะ
รอบแรกไปอยู่บ้านหนู รอบแรกเอาไปข้างนอก ต้องเอาข้าวต้องต้องเอาข้าวเอา
ของ
เอาถุงมา
บอสมา
ครับผมไหนอีกคนนึง
นะไหวนะ
เรียกเรียกมา
เรียกมานี่นี่
น้าป่าเรียกมารีบ
เอาเลยครับเอาเลยผมถ่ายนะครับครับถอยครับถอย
ดูนะเล่
ตอนนี้นะฮะทางคุณหญิงสุดารัตน์นะฮะก็ เดินทางครับ เดินเท้าเปล่าเข้าไปนะฮะเพื่อที่จะเข้าไปมอบความช่วยเหลือให้กับพี่น้องประชาชนด้านในนะฮะที่ ตำบลตูม อำเภอปักธงชัยนะฮะซึ่งน้ำท่วมนี้เป็นรอบที่สามแล้วนะครับผม นี่คือการ เข้าช่วยเหลือนะฮะของมูลนิธิไทยพึ่งไทยนะครับ
สายตอนผูกนี่แหละเท่
น้ำแรงค่ะ
ครับผม
ก็ให้กำลังใจขณะนี้ก็ถือว่าน้ำก็ลดลงมาเร็วแต่ว่าความยากลำบากของเขาคือมันจะลดจะลดแล้วมาอีกละสามรอบภายในเวลาสักสามสัปดาห์เนี่ยนะคะก็ ไม่ค่อยไหวกันเท่าไหร่นะคะโดยเฉพาะเนี่ยดูสิคะเห็นไหมคะน้ำไม่เหลือเลยค่ะ
ยอดข้าวทั้งนั้นนะที่เห็นเนี่ย ข้าวอยู่ข้างล่างหมดเลยนั่นเนี่ย
ก็ให้กำลังใจกันนะคะแล้วก็มาช่วยระยะยาวก็คงต้องช่วยเรื่องของหนี้สินที่ไปลงทุนกับข้าวแล้วก็ไม่ได้ผลผลิตนะคะระยะสั้นก็ตอนนี้ก็
ทะเลสาบ
ปากท้องก่อนเนาะนะ
ครับอ่ะ
เก้าอี้คืนเขา
คุณปุ้นตีรัตน์ครับ
ครับ ก็ที่คุณหญิงว่าเลยครับ วันนี้ก็ระยะยาวต้องหาคนเข้ามาดูมาตรการการเยียวยาระยะยาว แล้วก็ในเรื่องของ เกษตรกรรมนะครับพื้นที่เกษตรกรรม
เฮ้ยแต่อยากให้ดูนี่ดูคุณหมา
โอ้
ขึ้นไปอยู่บนบนบน
อื
หนี
ม
ตัวนี้
น้ำหนีน้ำหนี
ตัวนี้ตามเรามาตลอดเลยนะครับมาหลาย
ครับ
น้ำหนีน้ำ
หลังเลยนะ
นี่ฮะ หมาเหม่อ
มาเมื่อ
หมาเหม่อมอง
หนีน้ำหนีน้ำ
ฮะ
ตลาด
อ่ะเชิญครับฐานะที่มันเป็นผู้นำชุมชน
ก็ได้รับการประสานงานนะครับมีน้ำท่วม
รู้สึกไง ครับผม
ที่ตำบลตูมเนี่ยครับหนักมากนะฮะก็เลยได้เรียนคุณหญิงนะครับคุณหญิงก็พอทราบข่าวก็รีบมาทันทีนะครับเพื่อที่จะมาดูแลแก้ไขปัญหาเรื่องอุทกภัยเรื่องการเยียวยา ก็ชาวบ้านดีใจครับที่ท่านได้เดินทางมาเพราะ
จับเลยครับ
ก็ขอบคุณที่
ว่า รอบรอบที่สามนี่นะฮะไม่ไม่มีใครมาดูแลเลยนะครับเพราะว่า
มันสองรอบเขาก็ได้ดูแลไปบ้างแล้วอ่า
ผม สองแล้วสองรอบดูแลแต่รอบที่สามยังไม่มีใครมานะครับก็มีเฉพาะทางฮุกสามหนึ่งได้ทำ
อืม
ข้าวกล่องนะครับให้แก่พี่น้องประชาชนที่ออกเดินทางมาทำมาหากินหรือเดินทางมาตลาดไม่ได้นะครับก็ถือว่าการมีส่วนร่วมในการช่วยการแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ได้ดีมากครับผม
อ้าวเอาคนนี้ขึ้นที่เจ้าของพื้นที่
เชิญครับท่าน
ครับ
ว่าที่
วรพล
สสวรพล
ในฐานะผมพื้นที่นะฮะรอบนี้ภายในหนึ่งเดือนมาสามรอบแล้วครับ นะครับมาสามรอบแล้วแล้วก็ได้แจ้งทางชาวบ้านว่ายังจะมีพายุเข้ามาอีกสี่ลูก
รับยินนี่
ฮะ
อีกสี่ลูกนะฮะที่ตามกรมอุตุวันที่สี่ที่ห้าเนี่ยเอาวันที่คืนเนี้ยคืนวันที่สี่ที่ห้า
ประมาณช่วงไหนครับ คืน
เป็นเป็นพายุไต้ฝุ่นครับ
คืนนี้
คืนนี้ฮะแล้วก็
คือวันที่สี่กับห้าพฤศจิกายนเนี่ยจะมี
ครับห้าพฤศจิกายนนี้
มีกรมอุตุรายงานว่าจะมีพายุเข้า
จะมีพายุเข้ามาแล้วก็เจ็ดแปด สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่อันนี้คือปักธงชัยนะฮะของเก่าน้ำมันเต็มแล้วฮะร้อยกว่าหมู่บ้านนะฮะที่ผมไปมาในเขตพื้นที่ปักธงชัย
อืม
นะในฐานะตัวแทนชาวบ้านของของปักธงชัยผมหนุ่ยวรพลร้อยสิบกว่าหมู่บ้านมีน้ำเต็มหมดแล้วฮะแต่ถ้าน้ำมันมาเติมก็พี่น้องครับ
ครับ
ยังไงเราก็มาช่วยกันปักธงชัยด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีฝากปักธงชัยไว้ด้วยครับ
ครับ เก่งไกรวิทย์รายงานครับเดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันต่อนะครับ
เกิดความเหลื่อมล้ำใส่ถุงเลย
เอ่อ
สวัสดีประธานใหญ่ประธานใหญ่อ่าส่งมอบประธานใหญ่อ่า
อ่า นะฮะไส้กรอกนี่ก็หมายถึงความสัมพันธ์ที่เกี่ยวดองกัน
มาไป
จากสภาพที่เราปฏิบัติงานต่อเนื่องที่ปักธงชัยนะครับมาค่อนข้างนานนะฮะเพราะว่ามันน้ำมาจากปากช่องไหลมาแล้วพื้นที่ต่อมาคือปักธงชัยปักธงชัยนี่เป็นรอบที่สามแล้วนะครับที่น้ำเข้ามานะครับทางฮุกสามหนึ่งก็ดูแลต่อเนื่องนะครับดูแลต่อเนื่องวันนี้เนี่ยนะครับก็รู้สึกดีใจที่ผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านของเมืองนะครับลงมา
พอไหมพอไหม
ดูพื้นที่นะฮะลงมาดูพื้นที่
ตังพอไหม
หลายๆส่วนก็มานะครับแต่วันนี้ที่เป็นการเยี่ยมแบบติดติดติดตัวชาวบ้านเลยเนี่ยน้อยมากครับน้อยมาก
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับผม
เห็นแต่ในโทรทัศน์ ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากเลยแม่ขอบคุณมากเลยเนาะแม่เนาะแม่แข็งแรงเนาะ
สวัสดีครับ ครับ มาถึงแล้วครับ
ถั่วมด
นางฟ้าคนสวยของเรานะครับคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ครับผม
ถั่วมด
โอ้เมื่อกี้เนี่ยมาช้าเด้อพี่น้องไงคุณหญิงลุยน้ำนี่นะเปียกหมดครับ ต้นเสาไฟล้มทับไอ้ทั้งถนน ครับผม บ้านหนองจอกหมู่ที่สามนะครับไปเดินลุยน้ำกันไปช่วยเหลือชาวบ้านกันเนาะก็เลยมาช้านิดนึง ครับผมเอาละครับของของเราเนี่ยนะครับเดินทางมาเนี่ยนะครับก็มาด้วยความรู้สึกที่คิดถึงกันนะครับหลังจากพี่น้องน้ำท่วมมากี่รอบแล้วครับเนี่ย สี่ในบ้านเรา โอ้บ้านเราสี่รอบนะครับ
อ๋อทางนี้มีข้าว
มูลนิธิไทยพึ่งไทยเออคุณพ่อของคุณหญิงนะครับท่านสมพลท่านเรนูเกยุราพันธ์นะครับก็เป็นมูลนิธิที่ทำประโยชน์ให้แก่พี่น้องประชาชนวันนี้คุณหญิงมาด้วยตัวเองนะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับที่ท่านครับ ผม
ขยับไม่ขยับ ขออภัยด้วยค่ะที่มาช้าเพราะว่าก็แวะมาที่นี่เป็นจุดที่สามแต่จุดที่สองเนี่ยที่บ้านหนองจอกเนี่ยลุยน้ำเข้าไปแจกเพราะว่าเหมือนกับตรงนั้นเขาลึกหน่อยนึงนะคะ ก็เลยมาช้าเนาะขออภัยหลายค่ะก็วันนี้อยากมาให้กำลังใจนะคะในฐานะที่เป็นลูกหลานโคราชคนโคราชพ่อแม่ก็คนโคราชเนาะพ่อหมูแม่หลาจริงๆพ่อแม่ก็จะมาทำไหมที่ปักธงชัยนี่แหละในร้านสายทองไหมไทยต้องคนอายุเยอะๆจะทราบนะคะก็มาทำไหมมาซื้อไหมที่นี่ประจำก็เหมือนลูกเหมือนหลานตอนนี้ญาติก็อยู่ที่นี่นะคะมีญาติอยู่ที่ตัวเมืองปักนะคะก็พ่อแม่เสียก็ทำมูลนิธิไว้ก่อนที่ท่านจะเสียก็ใช้มูลนิธิมาดูแลความเดือดร้อนชาวบ้านวันนี้ก็ถือโอกาสมาให้กำลังใจนะคะให้กำลังใจแม่ๆนะพ่อด้วยแล้วก็พี่น้องทุกท่านนะคะก็ทราบว่าลำบากอยู่มารอบเดียวก็น่าจะพอแล้วก็มาเยี่ยมกันตั้งสามรอบเนาะนะที่นะเนี่ยยังไม่มารอบสี่แล้วเนาะนะไม่มาจะมาอีกเหรอนี่สี่รอบเหรอปีนี้เจอสี่รอบเหรอโอ้โหโอ้ทำไมมาบ่อยจังอ่ะนะ
เป็นต้นน้ำ
เป็นต้นน้ำเหรอคะแล้วท่าทางมันจะมาอีกไหมเนี่ยจะมาอีกเหรอโอ้โหแล้วตอนนี้นาไม่เหลือเลยสิคะไม่มีเลยก็ลำบากเนาะแล้วใครเป็นหนี้มั้งคะลองยกมือหน่อยคะใครเป็นหนี้ทำนา
ไม่ต้องอายครับไม่ต้องอายยกเลย
เออเอาตกลงไม่มีใครไม่เป็นหนี้นะเรายกด้วยแล้วกัน
ข้างหลังก็ยก
นะคะเห็นใจค่ะเห็นใจอยากมาให้กำลังใจจริงๆอยากมากอดทุกคนให้กำลังใจว่าเออในยามอย่างนี้เราก็ไม่อยากให้เกิดนะคะแต่เกิดแล้วมันก็ต้องสู้เนาะในระยะสั้นก็หาที่กินก่อนหาข้าวหาปลากินกันให้ได้ก่อนระยะยาวก็คงต้องมาดูเรื่องของเอ่อหนี้สินที่เรากู้หนี้ยืมสินมาทำนาแล้วก็นาล่มหมดนะคะก็เมื่อกี้นี้เข้าไปเจอคุณตาขี่จักรยานทวนน้ำมาอารมณ์ดีบอกนาเหลือไหมนาเหลือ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 หมดแต่ว่าข้าวไม่เหลือ <laughs> ตาบอกนาเหลือเหลือเต็มแต่ข้าวไม่เหลือนะเหลือแต่น้ำนะคะก็ต้องให้กำลังใจก็ต้องอ่าหนี้สินก็ต้องอาจจะเดี๋ยวต้องคุยกับทางรัฐนะคะในการเสนอในแนวทางในการแก้ไขหนี้สินให้นะคะเพราะบางคนก็หนี้นอกระบบนะคะ แล้วก็เรื่องของการซ่อมบ้าน เรื่องของการที่ต้องเพาะปลูกใหม่ ก็ต้องอาศัยทุนรอนทั้งนั้นนะคะ ก็ให้กำลังใจและจะพยายามแก้ไขปัญหาต่างๆร่วมกันกับทางหน่วยงานนะคะ ก็ดีใจที่ได้มีโอกาสมามาพบกันอย่างน้อยๆกำลังใจของหน่อยและคณะก็อาจจะเป็นพลังเล็กๆนะคะ ให้ทุกท่านได้ อดทนสู้ต่อไปนะคะ มันเกิดแล้วเราก็ต้องสู้นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้เล็กๆน้อยๆนะคะ ก็อยากให้ทุกท่านอย่างแรกเลยดูแลสุขภาพตัวเอง โดยเฉพาะแม่นะคะที่พ่อพ่อแม่ที่อายุสูงอายุแล้ว ดูแลสุขภาพตัวเอง ทั้งกายทั้งใจให้เข้มแข็งนะคะ แล้วก็ สู้กันอะไรที่เราช่วยได้ หลายท่านก็สะท้อนปัญหาว่าเรื่องหนี้สินเนี่ยสำคัญเรื่องของทุนในการเพาะปลูกใหม่สำคัญ ก็เราก็พยายามนะคะ เดี๋ยวก็ประสานกับหน่วยงานต่างๆ เพื่อที่จะให้เข้ามาช่วยเหลือนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณมากวันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะ เจ้าของพื้นที่ท่านกำนันนะคะท่านสารวัตรนะคะที่
โรงเรียนท่านรองผอครับ
ท่านผอโรงเรียนท่านรองผอโรงเรียนด้วยนะคะขอบคุณที่ให้ใช้พื้นที่นะคะขอบคุณมากนะคะ
ท่านรอง ชาญชาญณรงค์ฮะ รองชาญณรงค์
ขอบคุณท่าน เจ้าของพื้นที่วรพลนะคะนายกหลีแล้วก็ฮุกสามหนึ่งที่ ที่ได้แจ้งมาก็ต้องขอบคุณนะคะ จริงๆแล้วถ้าถ้าทางฮุกไม่ได้แจ้งมาว่าอยาก อยากขอความร่วมมือในการช่วยเหลือก็จะไม่ทราบหรอกค่ะว่าตรงไหนเดือดร้อนยังไง เราก็ใครเดือดร้อนก็อยากมาหาทั้งนั้นนะคะ ก็ ที่นี่เราก็มีคุณวรพลเป็นตัวแทนก็ช่วยดูแลนะคะ แล้วก็ถ้ามีอะไรก็เดี๋ยวประสานกันแล้วก็ช่วยกันทำงานต่อไปนะคะ ก็ขอให้กำลังใจอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ให้สุขภาพแข็งแรงทั้งกายทั้งใจนะคะ สู้ๆนะคะ ขอบคุณค่ะ แจกเลยเนาะเดี๋ยวหิวข้าว เดี๋ยวหิวเข่า วันนี้วันนี้นาไม่มีข้าวแล้วแต่มีข้าวมาแจกนะคะ มีข้าวมาแจกคนละห้ากิโลนะคะ ค่ะ
หนึ่งสองสามชูมืออาจจะเอ อ่า อ่าเล่นกับตำรวจหนึ่งสองสามจะเอ อ่า นะฮะอ่าโอเคเล่นกับคุณพี่ตำรวจนะครับ